ผู้ช่วยเลขาธิการกพฐ.ติดตามนโยบายเร่งด่วนสู่การปฏิบัติพื้นที่โรงเรียนจังหวัดน่าน ดร.อัมพร พินะสา เลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้มอบหมายให้ ดร.เทิดชาติชัยพงศ์ ผู้ช่วยเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ลงพื้นที่จังหวัดน่าน เพื่อตรวจติดตามผลการดำเนินงานตามนโยบายเร่งด่วน และมอบแนวทางการดำเนินงานของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ให้สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาโดยมีดร.สรายุทธศรีใจอิน ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาน่านเขตสอง ได้นำเสนอผลการนำนโยบายสู่การปฏิบัติในพื้นที่ที่โรงเรียนบ้านบ่อหยวก สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาน่านเขตสอง ตามโครงการสถานศึกษาปลอดภัย การเปิดภาคเรียนแบบออนไซต์อย่างปลอดภัยภายใต้สถานการณ์โควิด สิบเก้า โครงการพาน้องกลับมาเรียน และการจัดการเรียนการสอนเชิงรุก Active Learning โรงเรียนบ้านบ่อหยวกโดยนายกรวัฒน์โนพิยะ ผู้อำนวยการโรงเรียน ได้นำเสนอผลการดำเนินงานตามนโยบาย และนำเสนอผลการดำเนินงาน ที่เกิดจากผลการพัฒนาตามบริบทพื้นที่ของโรงเรียน กิจกรรมเกษตรเพื่ออาหารกลางวัน ชุมชนเบิกบาน อาหารปลอดภัยซึ่งได้รับการสนับสนุนจากโครงการทหารพันธุ์ดี ที่ได้ให้การสนับสนุนการดำเนินการด้านการเกษตรเพื่ออาหารกลางวัน การปลูกพืชผัก เลี้ยงปลา เลี้ยงไก่ และพัฒนาทักษะอาชีพของนักเรียน เช่น การปลูกกาแฟ การจัดการผลิตภัณฑ์กาแฟสด การจำหน่ายกาแฟสด โดยโรงเรียนมีร้านฝึกทักษะอาชีพให้นักเรียนได้ฝึกปฏิบัติ ซึ่งโรงเรียนได้สร้างที่พักโฮมสเตย์ของโรงเรียน เพื่อฝึกปฏิบัติด้านการจัดการและดูแลที่พักเพื่อสร้างโอกาสให้เด็กนักเรียนได้ฝึกปฏิบัติการด้านอาชีพ พัฒนาทักษะของคนในพื้นที่ รองรับการเป็นพื้นที่ท่องเที่ยว นอกจากนี้ ดร.เทิดชาติชัยพงศ์ ผู้ช่วยเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้ตรวจเยี่ยมบ้านพักนักเรียน กิจกรรมนักเรียนบ้านพัก และเยี่ยมให้กำลังใจนักเรียน ครู ผู้บริหารโรงเรียน ที่ดูแลเอาใจใส่นักเรียน ทางด้านความเป็นอยู่ ความสะอาด ความปลอดภัยของนักเรียนบ้านพักพร้อมทั้งให้ข้อเสนอแนะเพื่อสนับสนุนการดำเนินงานของโรงเรียนในการขับเคลื่อนการพัฒนาโรงเรียนต่อไป